กลับเข้าสู่แหกระโสนช่วงนี้นะนับว่ากำลังเป็นที่สนใจสำหรับหมวก ฟางลูฟี่ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร อาจารย์น้องหญิงอธิบายให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะอาจารย์น้องหญิงขออธิบายนิดนึงนะคะหมวกฟางรูฟี่ตัวนี้นะคะสามารถพับเก็บได้แนะนำเลยนะคะสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนเนี่ยต้องมีติดไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าใช้เป็นกันแดดกันฝนเนี่ยใช้ไปทุ่งนาแบบนี้นะคะหาจับกบแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็หรือใช้เป็นเกี่ยวข้าวนะคะแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แถบด้านในเนี่ยทำจากผ้าไหมอย่างดีเย็บ
Okay.
เดี๋ยวอาจารย์น้องหญิงอธิบายใหม่ได้ไหมมันใช้แบบไหนได้บ้างมันดียังไง
ถักอย่างสวย มันสามารถกันแดดกันฝนได้นะคะแล้วแถบด้านในเขาเนี่ยถูกเย็บถักมาอย่างดีเลยค่ะลวดลายสวยงามเก๋ไก๋ทันสมัยแล้วก็แบบว่าเข้ากับสังคมนิยมนะตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเวลาจะหมดมาฟังทางด้านอาจารย์แม็กกันบ้างมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็ สรุป หมวกฟางลูฟี่เนี่ย มันจะมียาน
มีเสียงแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่
โอ้โห อ่ะ แล้วยังไง รายละเอียดเขาขายกันยังไงอะไรยังไงสั่งที่ไหน
ราคา89บาท ก็สั่งซื้อได้ที่เพจ ของเราได้เลย หมวกฟางพับเก็บได้ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเวลาจะไม่พออาจารย์น้องหญิงสรุปให้อีกทีได้ไหมราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจตัวนี้นะคะหมวกฟางรูฟี่นะคะเพียงใบละ89บาทเท่านั้นนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถกด
เดี๋ยวอันนี้มีเก็บปลายทางไหม
มีค่ะลูกค้าอันนี้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เอาละครับช่วงนี้เวลามันไม่พอจริงๆนะถ้ามีโอกาสต้องเชิญอาจารย์มาอีกเชิญอาจารย์น้องหญิงมาด้วยนะครับใครสนใจอย่างที่บอกนะครับส่งข้อความคอมเมนต์ใต้เพจสั่งผ่านแอดมินมาได้เลยครับ